ครับสวัสดีครับมาอีกแล้วนะฮะถุงเงินวินเทจนะฮะ แล้ววันนี้ก็จะมาช่วยแม่ค้านะฮะขายขายเห็ดนะครับ เนี่ยฮะ ก็มีเห็ดหลายชนิดเลยนะฮะ สนใจสั่งซื้อได้นะฮะ แล้วก็จะ ถ้าสดๆก็ต้องวิ่งมาเอานะฮะ แต่ถ้าเกิดแช่ ทางไกลก็อาจจะต้องแช่ช่องฟิตนะต้มแล้วก็แช่ช่องฟิตนะแม่ค้าบอกว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวมาช่วยกันก็มีเห็ดหลายชนิดนะฮะนี่มีเห็ด เห็ดดินเห็ดกอเนี่ยนะฮะ อันนี้เห็ดเห็ดปวก ครับ นะเห็ดปวก นะครับแล้วก็ตามด้วยเห็ดไข่นะครับ ไม่รู้ว่าเห็ดไข่นะ เก็บมาทุกวันก็ยังไม่รู้ว่าเห็ดไข่ นะครับ นะก็มีหลายเห็ดนะเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งเห็ดผึ้งก็มีนะครับมีหลายชนิด นะก็สั่งซื้อได้นะป่าเห็ดก็อยู่ที่ อำเภอเคืองในนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะเตรียมเบอร์โทรไว้ให้นะช่วยกันสนับสนุนนะครับ นะ นี่น่าจะเป็นเห็ดละโงกนี้เลยนะ ครับ อันนี้ก็ยังไม่มาอีกหลายชุดนะครับนี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เขาเก็บมาได้นะครับ โอ้โหเห็ดเยอะจริงๆเลยนะครับเดี๋ยว ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับผมนะเดี๋ยวรออีกชุดมาก่อนนะฮะ ครับสำหรับส่งทางไกลนะฮะก็ต้องแบบนี้นะฮะ นี่ฮะเปิดตู้แช่มา เต็มไปหมดเลยฮะนี่ฮะเห็ดสภาพนี้เลยนะครับ สำหรับส่งทางไกลนะก็แพ็คส่งได้นะครับแบบนี้ นะแช่ฟิตเอาไว้ นะครับนี่ฮะหลายถุงเลย เตรียมเอาไว้อันนี้ก็คือลวก
เอาเก็บตรงนี้ก็ไม่รู้ของใครเป็นใครไปวางที่
โอเคโอเค ลวกลวกไว้ก่อน อันนี้ โอ้โหไข่มดแดง นี่ไข่มดแดงฮะเนี่ยนี่ก็แข็งไว้อย่างนี้เลยดูนะฮะ แม่เป้งนะ ได้มาแล้วก็เข้าฟิตไปเลยนะเนี่ยอืม ทำกันเป็นธุรกิจเลยนะเนี่ยก็ นะก็อย่าลืมนะสั่งซื้อนะช่วยกันอุดหนุนนะครับ นะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ปิดก่อนปิดก่อน
เซียนเบิ่ง
นี่เซียนเห็ดดูดิ
ดมดูสิ
มันไม่ใช่นะน้ำหนักมันอย่างนี้ ไอ้ก็เขียวอ่ะเออแมนแมนแมนนี่จะเป็นสีมามันหัวหนาแมน
นี่บ่แม่น
ใช่ไหม
จะเอาไปคืนเก็บออกห้ามทิ้งนะจะคืนเขาแล้วคืนเงิน
ละโงกไหม
อันนี้บ่น่าแม่น
พี่ดมดูดู
อาจารย์
เอาเซียนเห็ดช่วยกันดม
เฮ้ยแต่มันก็หอมอยู่นะพี่ ไม่ผ่ากลางดู ผ่าดอกดูข้างในค่ะ
โอ้มันต้องไปให้เขาเจ้าของเขา
เออแต่กลิ่นมันไม่
วิเคราะห์เห็ดนะ
อืมไม่ใช่
สองดอกนี้ไม่ใช่
กลิ่นไม่ใช่
ต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับเห็ดเนี่ย
เฮ้ยเบื่อตายเด้อ
เดี๋ยวกลัวมันเบื่อนะครับต้องมีการตรวจสอบโดยเซียนเห็ด
ผ่าครึ่งกลางอะถึงรู้ เอามีดผ่าครึ่งก็รู้ละ
ผ่าที่ไป
อ่ะแม่ค้าเบอร์เบอร์เบอร์อะไรแม่ค้าเบอร์โทรศัพท์ จำไม่ได้อีก
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ด
โอ้ยใช่
ฮะ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ไหม ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งแปดนะฮะสรุปว่าแมน
แม่นบอก
ฮะ
ฮะ
ได้
แมนละโงก
ใช่เหรอ
โอเค
ขามันโบ่งดิ
โอเคโอเคฮะเนี่ยตรวจสอบเรียบร้อยนะ
ถ้าไม่ใช่มันขามันไม่โป่ง
เพื่อสุข อนามัยนะ
นี่ดูอย่างเงี้ย
ของผู้บริโภคนะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนนะ
โอ้อันนี้เหลืองมั้ง
นะไม่ขามันพูดถึงขาเห็นไหมมันจะโบเหมือนกัน
ครับ โอเคนะครับอย่าลืมนะมาช่วยกันอุดหนุนเบอร์โทรก็ฝากเอาไว้แล้วนะครับก็เตรียมพร้อมแล้ว
อืม
<coughs> เตรียมพร้อมในในการจัดส่งนะก็ต้องเตรียมมาล้างก่อนนะทีนี้ เดี๋ยวจะเตรียมไปตลาดแล้วนะฮะ ก็ติดต่อมานะครับนะก็ป่าเห็ดอำเภอ เอ่อเขื่องในนะ ติดต่อแม่ค้าได้นะแม่ค้าชื่อ เอ่อ
บุญหลาย
บุญล้อมนะฮะกับบุญหลายนะฮะ ชื่อเล่นชื่อสีกับสันนะ ของจองกันนะสอเสียสอเสียคือกัน
ตัวเสียคือกัน
ครับก็ช่วยกันติดตามด้วยนะฮะช่องถุงเงินวินเทจนะฮะก็ เกี่ยวกับอาหารการกินนะครับท่องเที่ยว เกี่ยวกับยานยนต์นะครับ ก็ นะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับช่วยกันอุดหนุนคนไทยนะฮะด้วยกันนะครับ โดยการซื้อเห็ดไปกินนะครับสวัสดีครับ
สั่นมันสั่น